เอาไปช่วยหน่อย
ช่วยใช่ไหม
จะกินแรง
<laughs> ไม่กินแรงหรอกโอ้ยกลัวจริงๆเลยกินแรงนี่
ระวัง
ฮะ ไม่เอาดูสินะ เป็นโบโป้เลยเนี่ยเด็กบ้านเนี่ยโบโป้เลย <laughs> ผลงานเยี่ยมยอดเลยเปิดโบโป้เลย เอารีบชูเอาไม่เอาไม่เอา เราจะล้างบ้านใช่ไหมเนี่ย
ใช่อย่างที่คุณคิด
ไม่ช่วยแล้วเทเอาเทเอานี่ จะนั่งกินแรงคนและไอ้นี่
จะล้างบ้าน ล้างบ้าน ล้างบ้าน จะล้างบ้าน จะล้างบ้าน
ไปเลย
จะล้างบ้าน จะล้างบ้าน
ลื่นดีระวังลื่น ไม่ละถังคว่ำไปแล้วอ่ะ เอ้ย จับขึ้นก่อนถังน่ะ โอ้ยเจริญพร
นี่ไงจับขึ้น